เนี่ยมึงควรเล่นตีอันนี้อันเท่าไหร่ครับ
สอง
ลุงสวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
ไอ้เหี้ยทางกล่าวอยู่ตลอดเลยเหรอ
โอ้ยขาแข็งอยู่ครับตอนนี้
วันนี้มีเจ้าไม้ใหญ่ไหมครับวันนี้มีไม้ใหญ่ไหม
ยังครับน่าจะดึก
ยังยังไม่มีใช่ปะ
นะครับเด็กๆครับ
ปิดยอดนะครับ
เดี๋ยวมึงรอไอ้นี่ก่อนมึงรอไอ้นี่ก่อนรอไอ้เด็กนั่นมา มึงแทงนอกกับมันได้เต๋
โอเค
เนี่ยคนรวยในเนี่ยเยอะหาแทงลงแทงนอก มึงเชื่อกูถ้ามึงเก่งเนี่ยมึงดูลายไว้ก่อนเลยว่ามันจะออกลายไหน หรือมึงจะแทงก่อนก็ได้หรือจะเลือก เมื่อวานเนี่ยใช่ป่ะกูแทงเสมออ่ะกูแบบว่ากูได้จากพวกมันมาแล้วใช่ป่ะห้าล้านแต่กูลืมบอกเจ้าว่ากูจะแทงเสมอถ้ากูแทงเสมอกูรวยเฮียกูลืมแทงแม่งออกสองรอบปกติกูแทงตลอดนะแบบแทงแบบสองแสนเอาเงินทิ้งอ่ะแล้วพอกูเล่นนอกไงกูก็เลยแบบแทงเสมอกับเจ้าเจ้าพวกเนี้ยไม้ละสองแสนพอกูไม่ได้ลงแม่งมาเลยเสมอสองรอบ ถ้ากูได้อะล้านแปดอะตีล้านแปดก็เป็นสามล้านอะ สามล้านกว่า
เอ้ยตื่นเต้น
เนี่ยถ้ามึงเป็นเจ้าแบบเอซเนี่ยมึงรวยเว้ยมึงเชื่อกูมึงเห็นปะมันมันไม่ออกไปไหนเลยอะตั้งแต่มันมันเล่นยันเช้าอะ มึงอยู่เนี่ยมึงก็จะเจอมันเออมันเล่นจนหกโมงเจ็ดโมงเช้าแปดโมงเช้ามันยังอยู่เลย เนี่ยไอ้พวกเนี้ย มันไม่ไปไหนเลยมาดูเดี๋ยวเหี้ยแล้วก็มีลูกค้าเขามาเล่นกับมันตลอดอะมึงเห็นไหม มึงไม่เล่นละแสนสองแสนหรอมึงก็ดูดิ
นี่ไง โมมี่อ่ะอันนี้
แต่มึงรอให้ชัวร์ก่อนแล้วค่อยเล่นเว้ยมึงอ่านเกมก่อนเงินมันเยอะนะเว้ยเฮียเราเจ้ามันแดกเราอย่างเดียวเลยเราต้องแดกเจ้าบ้างคือเจ้ามันจะเจ้ามันจะมันจะใช้วิธีฉลาดไว้ก็คือถ้าสมมติใช่ไหมมีคนแทง banker เอ่อ banker เยอะเจ้ามันจะลงสองหมื่น banker มึงเข้าใจปะ
ไม่ไม่จริงครับไม่จริงครับลุงผมลงลงแต่เสมอครับ
ตัวนี้มัน
ลุงลุงมาแล้วลุง
นี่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 ไอเด็กนี่มาแล้วนี่ไอเต๋เต๋เต๋เอาเลย
เอาเอาแค่สามตานะลุงวันนี้ไม่ไม่ติดนะลุง
อ่าอันนี้อันนี้คือไอตีกูหาเหยื่อมาให้มึงละมึงจัดการมันเลย
อ่าอ่า
อาตี๋
ใครปิดยอดนะครับมีอีกไหม
ตีมึงจะเล่นกับน้องมันเท่าไหร่
ยังไงอ่ะเล่นได้หมดได้หมด
สามตาจริงนะ
อ้าวเนี่ยมึงเล่นกับตีก่อนเลย
มาสามตาเลยมาดิ
มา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 เรา เราโต๊ะไหนมาพี่ตีมาเราโต๊ะไหน
ตอนนี้เลย มันเล่นยังไงอ่ะมึงจะเล่นยังไง
เลือกเลยเลือกเลยสลับกันเลือกเลยเอ้า
หรือว่ามึงจะเลือกก็ได้น้องมันแบบใจกว้างอย่างมหาสมุทร
มึงก่อนอ่ะมึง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 ก่อนเลยมึงก่อนเลยเพราะกูไม่รู้เลยว่ายังไง
ไม่มีใครมีตังค์โต๊ะนี้มันโต๊ะใหญ่มันต้องมีตังค์เป็นหมื่นลงเลย
เออกูมีกูมีแป๊บนึงเอ้ยต้องไปกดว่ะแป๊บนึงต้องไปกดต้องไปกด
โต๊ะกลางเลยพี่ตีมีตังค์เท่าไหร่ล่ะ มีเท่าไหร่
มีเก้าร้อยเอง
มีเก้าร้อยอ่ะผมเอ้ยผมมีพันหนึ่งอ่ะ มามาผมเอาแดงมามาแดงล้านหนึ่งพี่เต๋
อ่ะ
ปิดยอดครับ
มามามา
มึงเห็นมันเล่นปะตี
ถ้ามันออกน้ำเงินกูได้ใช่ปะ
ใช่
ใช่ใช่พี่ใช่ใช่เราไม่กินข้าวน้ำกันนะเราเต็มนะพี่นะ
อ่ะ
สวยแดงแดงปอกเก้าสวย
ฮะ
เหมือน
ออกน้ำเงินในสัตว์มามามา
น้ำเงินไหนเออ
มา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 น้ำเงินในสัตว์
แบงเกอร์ครับ
เลขอะไรพี่เลขอะไรเลขอะไร
เลขหนึ่งสามแปดหนึ่งสามแปดหนึ่งไอสัตว์กูงงเลยเฮีย
อ่ะเลขอะไรนะพี่
หนึ่งสามแปดหนึ่ง
บูดาเปสต์เทีย
กูจะไปจ่ายโต๊ะนู้นด้วย
มามามาพี่ตามพี่
แต่มันไม่แต่มันไม่จ่ายตอนนี้กันเอเอสเลขเอสหนึ่งสามหกหนึ่งเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อะไรนะออกแบงเกอร์
กูบอกแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยของจริงคือสัตว์
วันนี้อันเท่าไหร่ครับ วันนี้อันเท่าไหร่
วันนี้อ้างสอง
อ่ะพี่เดียวอะไรพี่มาพี่เอาอะไรอ่ะ
ไม่มึงมีมึงมีเงินเหรอ
ดึกเหรอ
มึงมีเงินลงเหรอ
มึงไม่ต้องถาม
ไม่ใช่เงินลงอ่ะไม่ใช่เงินลงเนี่ยเงินลงโต๊ะอ่ะเงินสด
มี มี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 
อ่ะ
ไอเด็กคนนี้มันสุดจริงตีกูบอกให้ มันไม่มีคำตาซ้ายสำหรับมันอ่ะมึงเชื่อกูดิถ้ามึงยังได้แดกเงินมันอยู่อ่ะ
กูเอา เอาใครเดิมพันไปอ่ะ
ไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่ใช่ผมอ่ะพี่ คนข้างๆนี่แหละ
เอาไม่ เออไม่งั้นไม่นับนะไม่นับไม่เอาไม่เอา
ให้ผมเลือกให้ผมเอาไหมเอา
เอามึงเอา
น้ำเงินอ่ะล้านหนึ่ง
โอเคโอเค
สวยเปิดแจมโอ้
สวย
สวยจั่วห้าปกแปด
จัวอะไร
เต็มครับเต็มครับเต็ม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 
สี่ สี่ห้าโอเคมา
โอ้ย
หนึ่งสามแปดหนึ่งน้องชายหนึ่งสามแปดหนึ่งสองตาแล้วนะเหลือตาสุดท้ายมา
เฮ้ยพี่เราตกลงว่าห้าตาไม่เหรอพี่
มึงเห็นนะ
สามตา
มึงเห็นนะ
สามตาแล้วตกลงไว้สามตาน้องชาย
ห้าตาพี่ห้าตาห้าตาตาพี่ห้าตาพี่
สาม ตาสามตาสามตา
ห้าห้าแล้วกันพี่เอาผมให้แก้ว
สาม
เอ้ยห้าพี่ห้าเอา
ปิดยอด
พี่ได้ห้าล้านเลยเนี่ยห้าตาเนี่ย
เอามึงเอาอะไร
อ่ะพี่เลือกเลยพี่เลือกเลยผมเลือกมาสองตาแล้ว
เลือกเหรอ
เออ
เสมอห้าหมื่นไป
โอ้ไม่มีไม่มีไม่ติดไม่มีแต่งไม้ร้านอยู่ตรงนี้เนี่ย
อ่าแต่ถ้าเสมอยกถูกต้องไหมล่ะ
สนุกเสมอยกเสมอยก
อ่าโอเคงั้นกูเอา
แบงเกอร์
กูเอาแดงร้านนึง
พี่เอาแดงนะ
แทงกันหน่อย
เอางี้พี่พี่มีกี่ร้านนะผมถามพี่แค่นี้แหละ
มีเยอะมีเยอะ
เอางั้นพี่ก็หมดเยอะนะเอา
ไม่ก็เล่นแค่ห้าตาไงก็จบ
ไอจีอาร์
ไม่กูให้มึงสี่ตากูให้มึงมากสี่ตาอ่ะ
อันนี้อันนี้ตาแรกนะนี่ตาแรกนะ
ไม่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 ตอนนี้ตาสามแล้วสัตว์
สวยอ่ะ
เจ็บสวย
สวยจั่วห้าจั่ว
บอส
แปด
บอสบอส
สวย
โอเคจัว
เต็มเต็มไม่ขึ้นไม่ขึ้น
จะดีจะดีดีสวย
ดีวัวดีควายดีเลขสามครับ
ขอนั่งดูมันก่อนผมยังไม่อยากเล่น
อุ้ยตัว
ผมเลือกนะ
ล้านเลยนะฝั่ง
อ่าผมเอาน้ำเงินพี่ผมเอาน้ำเงินมาผมเอาน้ำเงินมา
ขายตีมาสี่ล้านเลยครับฝั่งนู้นตัวละล้าน
เงินนะโอเค
น้ำเงินครับน้ำเงินครับน้ำเงินครับ
ล้านหนึ่งนะ
ขอดูก่อน
นี่กำลังโอนใช่ไหมครับ
ผมน้ำเงินนะ
ขอขึ้นก่อน
เออ
ก็น้ำเงินปอกเก้าแล้วเนี่ยโจโอ้
บอด
ว้ายโจแปด
อุ้ย
นั่นไงมันบอดยังไงอ่ะ
จั่วห้า ห้า
ว้ายไม่ถึงเลขสามครับ เอาพี่หมดเยอะนี่พี่ตีอย่างงี้เนี่ย อุ้ยตังค์หมดอ่ะพี่พี่โรเบิร์ตครับพี่มีตังค์ให้แลกสักสองสามพันไหมครับพี่ มีเงินสดให้แลกไหมครับ
ไม่มีเลยไม่มีเลย
บิมกูเลขสามบิมมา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  เดี๋ยววันนี้พี่ตีหมดกูเนี่ยมามามา
อ่ะมึงแทงเลยมึงแทงเลย มึงจิ้มเลย
ทำไมเล่นกันหนักจังอาตี๋อันนี้ผมเล่นด้วยได้ไหมนี่
ต่อเลย
โอ้ใจเย็นพี่
อะไรเขาเล่นเขาเล่นเขาเล่นมาละล้านนะ
ไอ้ร้านเหรอ
อ่ะพี่ตีครับผมผมให้พี่เอาวะ
นั้น
ไม่มึงเอามึงเอาไว้มึง
เอาพี่บ้านนะ
ผมขอลงแค่สองตาได้ไหม
เออเอาเลยเอาเลย
ผมเอาแดงอ่ะผมเอาแดงอ่ะร้านนึงนะ
ผมน้ำเงินนะผมน้ำเงิน
อะไรตำรวจน้ำเงินน้ำเงินอะไร
พี่หนวดไม่เอาพี่พี่หนวดไม่เอาพี่ผมขอจับหนึ่งหนึ่งพอพี่แค่นี้ผมก็ตายหายแล้วพี่
อ๋อจับหนึ่งหนึ่งเหรอ
ผมแดงเอ้ยผมเอ้ยผมเอาไปเฮียอะไรวะพี่ผมลืมไปแล้ว
น้ำเงิน
ผมแดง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 
เออเอ้ยใช่หรอ
ใช่พี่เอาดูได้เลย
อ่าโอเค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 
เอ้ยผมน้ำเงินไม่เหรอวะ
ไม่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 มามามา หนึ่งสามแปดหนึ่งใช่
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาพอดีแล้วครบแล้วห้าตาไป
เฮ้ยยังพี่เอ้ยอีกตาหนึ่งตาหนึ่ง
อะไรอะไรอ่ะ
เฮ้ยลุงลุงไม่ได้นี่ลุง
เอาไอ้เหี้ยก็กูตามตามที่มึงบอกเนี่ย
เอางี้มาพี่ติมา
สามตาเหี้ย
เอาไม่เดี๋ยวนับหนึ่ง
ตาเดียว
ไม่ไม่พี่เอาเอาพี่ติฟัง
มึงนับอะไรนะมึงนับเลขอะไรเนี่ยภาษาสัตกิจปะเนี่ย
หนึ่งสองสามแล้วเลิกเลยปะสามตามา
หนึ่งสองสามแล้วเลิก
ใช่เฮ้ยมีใครมีเงินสดไหมมีใครมีเงินสดไหม
หมดแล้วเพื่อนกูหมดแล้วกูหมดแล้วกูหมดแล้ว
พี่พี่ติกี่มากันกี่มาดิพี่
กูมีเก้าร้อยอัมเรียกอะไร
พอพี่พอพอเลขสามพี่
มันไม่เลิกอ่ะ
ตามตานะ
มึงทิมเลย
พี่เอาอะไรอ่ะ
มึงอะทิมเลย
เฮ้ย
มันไม่เลิก
ไว้มึง
แบงเกอร์ครับ
น้ำเงิน น้ำเงิน
อ่ะ
หนึ่งล้านบาท
มันไม่เลิก
ถ้าสามตาผมก็กำไรสองล้านเลยเด็ สวยปเก้ายังยังยัง
สี่แต้ม
สวย
บอดเท่า
เก้า ว้ายตายแล้วครับเลขสามครับ
ป๊อปแปด
เลขสามครับเลขสามมา นับหนึ่งแล้วนี่นับหนึ่งแล้วนี่ อ่ะพี่ตีเอาอะไรพี่ตีเอาอะไรอ่ะด้วยให้ผมเลือก
ผมชอบไปเด็กนี่นะจริง
กลัวน้ำเงินกลัวน้ำเงินกลัวน้ำเงิน
อ่ะได้ ผมไปแดงเด็
ๆมันน่ารักเลยอะ
ผมแดงนะ
ผมชอบ เด็กใจมันถึงอ่ะ
ไว้น้ำเงินบอดไว้ ไว้
แดงปอแปดแดงปอ
ไว้ เลขสามครับพี่ชาย เอ้านับสองแล้วเนี่ยพี่ตาท้ายแล้วนี่
อ่ะได้ตาท้ายอ่ะมึงเลือก
เอ้ยตาท้ายมันได้ที่ไหนพี่
มึงเลือกสิ
อ่ะผมนะ ผมเลือกพี่โดนอ่ะ
เออมึงเลือกไปเถอะชิว
น้ำเงินเอาน้ำเงินเอาน้ำเงินเอาน้ำเงินอ่ะ
อืมอืมอืม
ถือว่าได้เล่น ถือว่าได้เสียค่า
ถือว่าได้เล่น
ค่าเดิน
เออถือว่า ถือว่าได้เดิมพันสนุกสนุกขำ
ใช่ค รับขอน้ำเงินนะ
มากเออ
เข้าเก้าแล้วนี่เนี่ยห้าจั่วสามเข้าแปด
ห้าไปไงโอเคสวย
ไว้
เฮ้ยเสมอเนี่ย
ไม่เหมือตัวหนึ่งนะ
ฮะ
เลขสามครับพี่ชายแก้ไหมเนี่ยผมให้พี่แก้อะอีกสามตาอะจะได้ไม่ไม่ไม่อะไรกันเกินนะเอาให้พี่แก้อีกสามตาอะ
มาครับมา
เอาไหมพี่อะ
จะปิดนะครับ
ผมผมลงด้วยได้ไหมพี่
ได้ได้มามาไม่
ไม่
ไม่มึงเลือกมึงเลือกมึงเลือก
ไม่ได้
มึงเลือก
น้ำน้ำ
ไม่ใช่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 มึงกูให้มึงเลือกไอเนี่ยกูเล่นกับมันอยู่
ผมเลือกพี่กระโดดอีกแล้วนะ
ปิดยอด
เออเอาเลย
อ่าน้ำน้ำเงินอีกสักล้านแล้วกันน้ำเงินอีกล้านแล้วกันตามตาท้ายนะ
เออ
เออพี่เล็เป็นวันนี้ผมหอบตังค์ยี่สิบล้านกลับบ้านนะพี่
มามามา
โอเคน้องชายพี่เตรียมรถไปแล้ว
เอาโปรเก้าอีกแล้ว
ยังคิดไม่หมดแล้วเนี่ย
เอาจั่วห้าเข้าสี่อ่ะกินแล้วกินแล้วกินแล้วไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นบอกให้ด้วยนั่นไง
เพื่อนบอกเก้าส่วนเพื่อน
เลขสามครับพี่ชาย
ไอ้จี
วันนี้มาเองครับวันนี้มาเองครับ เลขสามครับ เลขสามครับก็เมื่อวานเอาลุงเอาผมลุงเอาผมไปหลายอยู่อ่ะพี่จีจะเลือกไหม
มึงอะเลือก ให้มึงเลือก
อ้าวงั้นพี่ก็โดนอีกแล้วนะ
เออเอาเลยน้องชาย
อ่ะงั้นก็เอาเอาแดงอีกสักล้านแล้วกันเผื่อมีดวง
โถตีไอ้เหี้ยมันได้แล้วมันแทงมั่วแล้วไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
ไม่มั่วลุงไม่มั่วไม่มั่วมันอยู่ในการคำนวณนั่นไงปอเก้าอีกแล้วเออสวยเก้าอืมจั่วเจ็ดบอร์ด
ไพ่สวยเพื่อนไพ่แกไพ่สวยเลย
สวยจัดเบมกูโจหกกูจำได้
ไม่เชื่อมึงรู้นะกูจำเองนั่นไงเจ็ด
กูจำได้โจหก จั่วเจ็ดเกินไปแต้มหนึ่งเลขสามครับพี่ชาย
เหมือนเลยเพื่อน
มันเฮงมาบีม
ตี
ไปเท่าไหร่เนี่ย
กูบัดมึงหอบเงินสิบเอ็มกลับบ้านเพื่อน
ตามที่กูขอแทงล้านเก้าเลยได้ไหม
เฮ้ยพี่พี่ใจเย็นเรา
สองล้าน
พี่พี่ตีฟัง
เอาเลยมึงแทงไปเลย
ไม่ใจเย็นพี่ก็ไม่ไม่ค่อยๆไปเหมือนรถขายโอ่งอะพี่
เอาเอาเอาค่อยๆไปค่อยๆไปร้อนดูดีกว่า
อ่าพี่เอาอะไร
มึงแทงมึงเลือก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 
เอาอะไร เอ้าผมเลือกพี่ก็โดนนะนี่
เออเอาเลยเอาเลย
อ่าเพื่อน
งั้นผมผมเอาน้ำเงินนะผมเอาน้ำเงินนะล้านหนึ่งเอา
กวาแดงร้านหนึ่งได้ไหมกวาแดงร้านหนึ่งได้ไหมกับมึงอ่ะแดงร้านหนึ่ง
ยังไงเนี่ย
กวาแดงร้านหนึ่ง
เอาคนเดียวดิไอบีเอาอะบีไอบีไอบี
ไอ้บุรีเอาไหมบุรีจับไหม
ได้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 ผมจับลุงจับลุง
แดงร้านหนึ่งนะ
ของของกูอะไรวะของกูน้ำเงิน
น้ำเงิน
โอ้สวยก้าวมาก้าวมานิ่มๆโอ้
สวย
มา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 
หนึ่งสามแปดหนึ่ง
ได้ไหมครับ
หนึ่งหกศูนย์หกหนึ่งหกศูนย์หก
อ่ะบุรีมีตังค์จ่ายไหมเด็
โอเคเงียบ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 
อ่ะพี่ตีใครตอนนี้ใครเลือกอ่ะ
มึง
ผมอีกแล้วเหรอไอ้บุรีมึงจับกับลุงไหมเนี่ยลุงมึงหมดแล้ว
เมื่อกี้ไง
ไม่มึงจะจับอีกไหมเนี่ย ฮะ
ลุงว่าไงครับลุง
ได้มึงแทงเดี๋ยวเอาเดี๋ยวมึงแทงเดี๋ยวมึงเอาอะไร
เอาชายเร็วๆมึงเราเอาดิ
อ่ะอาตี๋ผมเอาผมเอาแดง
มึงเอาอะไรหนุ่ม
น้ำเงินครับลุง
อ่ะเอาเดี๋ยว
ไอ้บุรีมึงขัดกับกูทำไม
มึงแทงอะไรของพวกมึงเนี่ยไอ้เหี้ยเหมือนไม่ได้มาด้วยกันอ่ะไอ้เหี้ย
มึงแบบสลับกันไป
ไอ้เหี้ยบุรีมึงใช่ไหมเนี่ย
ผมแดงนะผมแดงนะผมแดงนะ
เออ
เอาแดงปอกเก้าใช่ไหมนี่เอ้ากินสองตัวสาม
สวยบุรีสวยสวยเพื่อนสวยบุรี
เฮ้ยบุรีมึงใช่ไหมนี่
หนึ่งสามห้าสองครับลุง
สวยบุรีสวย
หนึ่งสามห้าสอง
เฮ้ย มึงมึงกลัวมึงไปคิดกันก่อนไหมไอ้เหี้ยจะมาด้วยกันไหมดิ
อ่าดิมึงเชื่อกูอ่ะมึงตามกูมึงตามกูอ่ะ
หนึ่งสามห้าสองใช่ปะหนึ่งสามห้าสองใช่ไหม
ใช่ครับหนึ่งสามห้าสองครับ
อ่ะมึงอะไร
แดงแดงครับ
อ่ะแดงครับฝั่งผมแดงนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงกวนตังก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงหนึ่งสามห้าสอง
บุรีฟังกูมันเป็นสูตรกูลงเงินไปแล้วแดงมาแน่
มึงแดงนะ
เออผมแดงสองคนเนี่ย
ได้ใช่ปะได้ยัง
ได้ครับได้ครับได้
มึงแทงอะไรมึงแทงแดงใช่ปะ
แดงครับลุงแดงแดง
แดงกูแดงกู
มันจะเอาฟันปลานี่ว่าเต๋
โอ้มันเห็นอนาคตจั่วเก้าจั่วห้าเข้าบอร์ด
ตี
พ่อมึงตายสัตว์
บอสบอส
ไม่มีไม่มีไม่มีบอด
โอ้ย
หนึ่งสามห้าสองครับลุงหนึ่งสามห้าสองครับหนึ่งสามห้าสอง
เลขสามพี่เลขสามครับ
ครับ ดิดิกูบอกกูบอกแล้วดิ
เออเอางี้มา
ไม่ทำเลย
ไม่ฟังกูบุรีฟังกูฟังกูฟังบุรีฟังกูนะ
โอเคโอเค
ห้าห้าตาติดคนละห้าล้านน้ำเงินครับ
ไม่กูทางน้ำเงินพอดีเลย
เอ้ย
เอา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 มึงเอามึงเอามึงอ่ะเอามึง
ผมน้ำเงินนะผมน้ำเงินนะ
อ่ะคู่ใช่ไหมอ่ะคู่ใช่ไหม
คู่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 ครับคู่ครับน้ำเงินคู่ครับโจ๊ะก้าวเข้าบุรีเหมือนกูเห็นไพ่โอ้โอ้ยบุรีจั่วขึ้นเราขึ้นมันไม่ขึ้น
วัดใบนี้วัดใบนี้
โอ้ย
มามามาโอนมาเลยมึงโอนมาเลยไม่มึงโอนมาเลยมึงโอนมาเลยไอ้กูกิน
มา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 
หนึ่งสาม
หนึ่งหกศูนย์หก
แทงต่อเลยครับ
หนึ่งหกศูนย์หกหนึ่งหกศูนย์หก
เฮ้ยบุรีบุรีฟังกูกูเห็นไพ่กูเห็นไพ่
อันนี้มีใครรับเด็กป่ะอยากลงบ้างครับมีใครเอาเด็กไหม
เหลือ
มีใครเอาเด็กไหมอยากลงบ้าง
บุรีฟังกูนะกูเห็นไพ่
ไม่
ครับไม่มี
เฮ้ยเฮ้ยพี่แกมันเทยืนอยู่ในสี่ห้าคนนี่ฟังกูบีไอ้บุรี
มึงให้เขาแทงบ้างดิมึงให้เขาแทงบ้างดิ
ลุงอ่ะลุงอ่ะลุงเอามึงอ่ะ
ไม่มึงไม่มึงแทงเลยมึงแทงเลยกูไม่แทงมึงแทงเลยกูให้มึงเลือกเลย
อ่าผม
โยนจัด
แดงบุรีฟังกูแดง
มึงว่าแดงอ่ะ
อ่าไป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 
กูน้ำเงินนะ
แดงไม่มีทางไหลเชี่ยวไอ้เหี้ยไม่มีทางไหลเชี่ยว
ไหลนี่ลุงแดงเสียค่าน้ำลุงมันไหลอยู่ละ
เอาแดงเก้าเหมือนเห็นนะคนเลยบิม
จริงจริงแปดนะโจแปด
ปิดยอดนะครับมีไหม
โอเค
อ่าจริงด้วยว่ะ
เอาโจแปด
จริงจริงด้วยว่ะจริงว่ะจริงว่ะเฮ้ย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 อันนี้จริงเว้ยอันนี้มึงแม่นจริงมึงแม่นจริง
หนึ่งหกศูนย์หก
มึงคมจริงมึงคมจริงมึงคมจริงเฮ้ยอันนี้คมคมคมไอ้นี่เลย
กูให้มึงนำ จะหมดแล้วเนี่ย
น้ำเงิน
จะหมดที่อะไรสัตว์
น้ำเงินนะ
บีมบีมหนึ่งสามห้าสองน้องชายบีม
เจ็บคอว่ะ
ฟันปลามาตีฟันปลามาแดงเข้า
ชาย
รอบนี้แดงเข้า
เอ้ยไอ้บุรีเราเลยนะน้ำเงินนะ
น้ำเงินเรา
ถามก่อนถ้ามันออกเสมอเนี่ยคือต้องคืน
ยกยก
ยกยกเก้า
ยกยก
โอเค
ขึ้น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 
หวานฉ่ำไม่ไม่บอดบอดบอดโอเคมามา
เฮ้ยบุรีกูกูไม่ได้กำไรแล้วนี่
หนึ่งสามหนึ่งมา
หนึ่งหกศูนย์หก
เฮ้ยมึงใช่ไหมนี่บุรีกูไม่เหลือกำไรนะ
มาเลิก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 
อ่ะยังไม่ได้ไม่เสียกันเลยนี่ มันมีค่าเดินกันหน่อยเอางี้บุรีมึงเชื่อกูไหมฟังกูปิงปองยาวน้ำเงินคู่น้ำเงินโบคู่มา
เอาอะไรไอเนี้ยเอาอะไรน้ำเงินใช่ไหม
ตามมาตาม
อ่าโอเค
ไม่ไม่ไม่ขาดครับไม่ขาดครับ
โอเคโอเคโอเค
แดงไหลเชี่ยวตีรอบนี้
บุรีฟังกูสลับปันปลาสลับน้ำเงินเนี่ย
แดงไหลชิ่ว
โอ้บีไอ้เฮ้ยบุรีไฟเดิมแล้ว
บอดบอดบอด
บอดไหนล่ะ
อ่ะเจ็ดเจ็ดเจ็ด
เจ็ดไหนแล้วเต็มเต็มแจ็คเลยนะแจ็คเลยนะ
เจ็ดก็นี่ไงเจ็ดมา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 พอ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 หนึ่งสามแปดหนึ่งหนึ่ง
ใช่ไหมเนี่ยดิ
เฮ้ยมันพอไม่ได้พี่มันพอไม่ได้พี่ยังไม่ครบ
พอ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 เลิก
เฮ้ยลุงมันยังไม่ครบตาลุง
อะไร
ลุงมันยังไม่ครบตาเลย
มึงครบครบครบตาไหนมึง
มามา
เล่นกับมึงจน
สามตาท้ายมา
ตาตา
เนี่ยเต๋กูบอกแล้ว กูกับมันเมื่อวานเนี่ย กูไม่ได้เดินไปจากโต๊ะอ่ะ
สามตาจากนี้นะ
อ่า
หนึ่งสองสามแล้วจบเลย
ลุงผมให้ลุงเลือกอ่ะ
ไม่ไม่มึง
ไม่มึงเลือกเลย
มึงเลือกไม่มึงเลือกเลย
บุรีกูเชื่อมึง
มึงเลือกเลย
แดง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 เชื่อกู
บุรีกูเชื่อมึง
อ่ะมึงแดงอ่ะ
แดงสองไม้ติดแดงสองไม้ติด
อ่ะแดง
อ่ะมึงแดงอ่ะ
เฮ้ยเอาเอาแดงนี่ให้สองไม้ติดเลยอ่ะ
เอามึงเชื่อกูดิ
เออก็เอาไม้นี่แดงนะไม้นี่แดง
มึงแดงนะมึงแดงนะ
น้ำเงินบางครับผมน้ำเงินไหลเชี่ยวเต๋รอบนี้กูดูทรง
อืม
ป๊อกเก้า
โอ้ยเก้าคิวเก้าชิวโอ้
มา
ไม่ขึ้นเต็ม
ขึ้น
เก้าเก้าอย่างเงี้ยเก้า
บอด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 
สองแต้ม
เอาสองไว้เสมอ
กี่ร้อยกี่ร้อยกี่ร้อย
เสมอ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 ขอบขอบขอบยก
ร้อยเลยร้อยเลยร้อย
เลขสามครับเลขสาม
สามห้าสองครับหนึ่งสามห้าสอง
ตามมาเพื่อนตามมา
เลขสามครับ
อ่าหนึ่งแล้วนะอ่ะ
หนึ่งรอบ
เป็น step เดิมใช่ไหมบุรี step เดิมใช่ไหม
สเต็ปที่กูบอก step ที่กูบอกดิ step ที่กูบอก
ก็แดงมาดิครับแดงคู่ครับ
เอาไป
แดงนะแดงนะโอเค
เครื่องร้อนจัดเครื่องร้อนจัด
โอเคคือร้องปีเลยปะเครื่องโบปะ
แรงแป๊ดเลยดีแรงแป๊ดเลย
โบแปดพันโบแปดพันนะ
เอางี้พี่ก็ตอนเราโอนตังค์แล้วกันพี่ไม่ต้องอะไรเยอะหรอ
โอเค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 ได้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 
เนี่ยเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยดิบอกแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย
นี่ไง
เฮ้ย
นี่ไงบอดบอดไงนี่ไงเอาโอนเลยไงโอนเลยมา
เรียกได้ไงอ่ะ
หนึ่งสามแปดหนึ่งเอาเขาเมื่อกี้เกียรติเรียก
หนึ่งหกศูนย์หก
มันใช่ไม่ได้มันไม่เรียก
สองตาแล้วนะเหลือตาเดียวนะ
เพิ่งตาแรกเอง
เหลือตาเดียวนะเหลือตาเดียว
เพิ่งตาแรกเอง
เหลือตาเดียวเหลือตาเดียวมึงเบรกให้กูหายใจก่อน
อ่ะบุรีฟังกูน้ำเงิน
อ่ะมึงอะไรอ่ะโอเคอ่ะน้ำเงิน มึงน้ำเงินนะ
น้ำเงินนะ
โอเคโอเค
เสียเท่าไหร่
ไอ้ชายไม่ได้ไม่เสียเองเฮงรวยๆครับ น้ำเงินรวยๆครับ
ไอตีแล้วอารมณ์ดีแล้วตอนแรกโดนแดก
น้ำเงินนะ เก้าอะไรเก้าอะไร
แปด
หวานช่ำหวานช่ำ อ่า หนึ่งสามแป๊บหนึ่งขอหายใจ
หนึ่งหกศูนย์หก
พี่พี่เหลือสองตาเหลือสองตา
ขอ ขอขอหายใจคอกันนะน้องชาย
อ่าให้พักให้พักเบรกสักหนึ่งตึงนาทีแล้วกันสิบวิแล้วกันนะเก้าไปเจ็ดหกห้า
ไปดูบุหรี่ก่อนดูบุหรี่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 
เอ อ ขอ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 เออเออเฮ้ยมึงไปต้องตามหรอกมึงจะตามทำไม น้องชาย
ไม่ ได้วงวงการ
มึงจะตามทำไม
เขาไม่ไม่ไม่เล่นกันอย่างเงี้ยเนี่ย เขามีแต่ไม่หมดไม่เลยเนี่ย
สามตาไง สามตาไงน้องชาย
เพิ่งผ่านไปสองเพิ่งผ่านไปครึ่งตายผม
ไอ้เหี้ยกูเออกูก็นั่งนี่ไง
มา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  ดื่มดื่มดื่มชื่นใจแล้วไปเล่นกันต่อ
เฮ้ยเบอร์มึงเบอร์อะไรวะเดี๋ยวกู add เบอร์ไว้เลย
อย่าเลยพี่อย่าเรียกผมมาเลย
เดี๋ยวไม่ไม่ add เบอร์ไว้เผื่อแบบเบอร์โทรมากูได้ไม่รับไว้ไงไม่รับไว้ก่อนไง
ศูนย์เจ็ดแปดหนึ่งห้าเรียกว่าเกาจริงแล้ววันเฮด
โอเค ศูนย์เจ็ดแปดเลยนะ
หนึ่งห้า
หนึ่งห้าไอ้ดัมเบลลี่บอกเลยนะมึงไม่ควรเล่นเลยไอ้นี่เลยอะ
มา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 เราเรามารันกันต่อดีกว่าวงการต้องการตัว
ศูนย์เจ็ดแปดหนึ่งห้าห้า
ครับวงการต้องการตัวพี่ด่วนเลยด่วนเลย
สี่ล้านกูแค่ได้รถแล้วนะเนี่ย กูแค่ได้รถแล้วนะ
พี่ผมมีแต่ได้พี่เบิร์ดพี่
ตีกูได้เท่าไหร่บวกกันเท่าไหร่ตี
แล้วไปฟาร์มสองล้านไง วันช่ำ
รันรันต่อมาพี่มารันต่อมา
คำน้อยๆคำน้อย
เฮ้ยบีทำไมกูบอกสี่ล้านแล้วกูไม่ออกวะ
เออ งงกับมึงเลย
มามาพี่ตีมาพี่เรามาเรามากูแหละ ตำรวจอยู่นี่เหรอวะ มาหน้ากากน้ำโชค มากูเป็นม้ายูนิคอร์นบีม
ไอ้บ้ายูนิคอร์นนี่แหละมันโดนกูแดกเมื่อวานเลยตี
มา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 